ความรักไม่ได้ถูกแสดงออกเหมือนกันทุกคน แต่ละคนนั้นก็มีภาษาแห่งความรักเป็นของตัวเองด้วยกัน นั่นก็คือภาษารักทั้งหมด 5 แบบ 1. Words of affirmation คำพูดที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เช่น ฉันภูมิใจในตัวเธอ 2. Quality time การให้เวลาร่วมกัน เช่น การเต้นรำด้วยกัน 3. Acts of service การช่วยเหลือกันเล็กๆน้อยๆ เช่น ทำอาหารให้กันและกัน 4. Receiving gifts ของขวัญเล็กๆน้อยๆ ก็ทำให้รู้สึกมีคุณค่าขึ้นมาได้ทันที 5. Physical touch การสัมผัสกันทางกาย เช่น การกอดหรือจับมือกัน แล้วคุณล่ะ ภาษารักของคุณคืออะไร ลองมองดูรอบๆสิคะ ใครคือคนที่ทำให้คุณยิ้มได้ในทุกวัน บางทีเขาอาจจะกำลังสื่อสารกับคุณด้วยภาษารักของเขาอยู่ก็ได้ เมื่อคุณเข้าใจภาษารักของกันและกัน ความรักจะไม่ใช่เรื่องซับซ้อนอีกต่อไป